จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงดิสนีย์มาอยู่ใน Dress to Impress ใน Roblox อะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกครั้งในช่องของอันวริสาค่ะ มาค่ะ คนแรกเราจะแต่งในสไตล์ที่เราแบบชื่นชอบเลยนะคะ ก็คือเราจะแต่งเป็นลาพันเซลนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบเบลเบลคิคุอโนเนะเนี่ยเราก็เอาชุดแบบว่าเลิศๆไปเลยแล้วตอนนี้นะคะที่ฉันได้เติม VIP เรียบร้อยแล้วโอ้ยกระเป๋าสวย ต่อไปเนี่ยเป็นเจ้าหญิงนะคะ ก็ต้องมีมงกุฎปะเอ้ยเลิศอะแซบอะกระเป๋าอันนี้ก็มีนะคะเดี๋ยวโอ้ยการใช้เงินแก้ปัญหานี่มันเลิศอุ้ยกระโปรงตัวนี้ดีไหมอะคิดว่าไปเอากระโปรงตัวเดิมดีกว่านะคะ ตัวเดิมมันดูแบบแบ๊วกว่าอะแล้วมันก็เห็นโบเห็นอะไรชัดเจนอะนะอุ้ยเป็นคนคีคู่อาโนเนะอานาราพันเซลของเราเอ๊ทรงผมราพันเซลมียาวๆไหมอะดูทรงแล้วทรงนี้น่าจะยาวสุดนะคะ โอเค ปรับเป็นสีทองสรวยรอเจ้าชายมาดึง <laughs> ดึงผม เจ้าชายคะอย่าดึงแรงนะคะ เดี๋ยววิกหลุด <laughs> อุ้ยแต่สวยนะเนี่ย เอ๊วันนี้เนี่ยราพันเซลจะเลือกรองเท้าคู่ไหนดีนะ เดี๋ยวเจ้าชายมาถึงเนี่ยก็ต้องปล่อยผมลงไปอะนะ ให้เจ้าชายดึง <laughs> โอเคโอเคเลือกสีผิวก่อนราพันเซลเอาขาวๆเลยไหมโอ้ยขาวแค่นี้มันไม่สะใจอ่ะนี่ <laughs> ดึงเลยดึงขาวอมชมพูสุด อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นลาพันเซลเวอร์ชั่นแบบว่าแฟชั่นนิดนึงนะ คุณผู้ชมก็อาจจะไม่ได้กระโปรงยาวกระโปรงบานลากพื้นใดๆอ่ะลาพันเซลมันก็ต้องสีม่วงไหมเอาม่วงไหนดีอุ้ยม่วงประมาณนี้ก็ได้อยู่นะ ดูน่ารักดูสิดูเป็นสาวแบบตะมูตะมีตัวน้อยแต่คือแบบว่าสีกระโปรงนี่คือเหมือนสีตัวแล้วนะโอเคเราจะทำการก๊อปแล้วก็วางให้หมดเลยนะคะเว้นตรงกระโปรงข้างในไว้นะ ให้มันดูแบบมีสีขาวตัดน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะประมาณนี้กระเป๋าของเราก็ต้องเป็นสีม่วงให้มันเข้าธีมเอ้ยน่ารักอ่ะลาพันเซลคิดว่าลาพันเซลเนี่ยมาแต่งหน้าสักหน่อยดีกว่าค่ะโอ้โหสวยมากลาพันเซลมงลงสุดอะไรสุดนี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ที่ฉันได้ทำการเติมเงินแล้วก็ปรับแต่งหน้าตาได้แบบเต็มที่อิสระมากขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเลิศเลิศหน่อยแบบนี้ หรูเลิศสแมนแตนเลิศเลิศ perfect โอ้ยให้ตายเธอแล้วใครจะไปสู้ล่ะอ่ะให้3ดาวก็ได้เนี่ยแล้ว <laughs> ทำไมดิฉันเจอแต่ตัวตึงๆวะโอ้โหอะไรมันจะสวยเลิศขนาดนั้นอะชนะไปเลย <laughs> ให้4เลยเพราะว่า5ของดิฉันค่ะไม่ว่ายังไงก็ตามเธอมันลูกคุณหนูเธอมันลูกคุณนายตุปตึมแพนโดราตุปตุปะตุปจินายเก๊กไปทีกะเลิศเลิศลาพันเซลเลิศเอาเข้าไปเอาอีกเอาอีกลูกนั่นละนั่นละนั่นละเอาคะแนนมาเยอะๆคนนี้ดูตั้งแต่กางเกงก็คือแบบว่าน้องน่าจะยังแต่งตัวไม่เสร็จอะนะแล้วคือยังไงคือถึงขั้นติดปีกเลยงงมาก และผู้ชนะก็คือวู้ ได้ที่3อุ้ยก็ยังดีนะเอาจริงๆ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ติด เข้าทีเลยค่ะ ต่อไปธีมสีกากีนะคะ ซึ่งสีกากีเนี่ยมันก็จะคล้ายๆสีลูกเสืออะไรแบบนี้ไหมโอเค เราจะแต่งเป็นโพคาฮอนทัสเลยนะคะ เพราะว่าชุดเขาออกสีแบบสีกากีอะไรอย่างเงี้ยนะปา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  ไหนๆก็มาธีมสีกากีแล้วนะคะ เราจะปรับปากเป็นสีแบบว่าออกน้ำตาลน้ำตาลแดงตุ่นตุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นสีที่พี่อันชอบมากเลย ชอบไม่ไหวแล้วไหนดูซิมีชุดอะไรที่จะพอเป็นโพคาฮอนทัสได้ชุดนี้ไม่น่าได้ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงกระโปรงแบบยาวๆอ่ะ อันนี้ได้ไหมอุ้ยอุ้ยทำไมตรงเป้าเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่า ได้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 อันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้เลิศนี่สีกากีมันก็ต้องแบบประมาณไหนดีอ่ะ อันนี้ก็น้ำตาลไปไหม คือมันต้องสีแบบชุดลูกเสือเอาประมาณไหนดีอะคะ สีเขียวเขียวแบบกำๆนี่ก็ถือว่าเป็นกากีถูกไหม <laughs> งงเริ่มจะงงแล้วว่าสีกากีเป็นยังไงนี่สีกากีมันต้องอย่างนี้เหมือนชุดลูกเสือผู้ชายและเสื้อของเราก็ต้องเป็นอันนี้นะคะ อยากได้ตัวในนิดนึงอ่ะอยากให้มันแบบว่าเต็มๆอันนี้ได้ไหมอันนี้มันโผล่อ่ะคือเราอยากให้มันเป็น feel แบบว่าชุดเต็มใช่ไหมแล้วก็มีแบบรอยย่นตรงกลางให้มันเหมือนแบบว่าโพคาฮอนทัสเขาอยู่ในป่าเนาะเขาก็ต้องมัดเสื้อเอาอะไรอย่างเงี้ยจินตนาการเวอร์อุ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อันนี้ได้โอเคเดี๋ยวเราปรับสีเป็นสีกากีเดียวกันไปเลยนะคะทั้งชุดเฮ้ยเลิศอ่ะเลิศเลิศเลิศได้อยู่นะเอาดีๆเอาดีๆคุณนะแบบนี้มันก็ได้อยู่ป้าแต่ว่าต้องก๊อปปี้วางเนี่ยแหละอันนี้คือสิ่งที่แบบว่าเสียเวลาสุดๆเลยวิได้อ่ะได้เลิศต่อไปก็ต้องเป็นส่วนของรองเท้าของเรานะคะซึ่งจะใส่เป็นส้นสูงเลยค่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ในป่าแต่ฉันก็ต้องเลิศฉันก็ต้องแซบนะคะสำหรับโพคาฮอนทัสของดิฉันจะมาธรรมดาเหมือนกันไม่ได้ไงจะเป็นโพคาฮอนทัสเหมือนกันไม่ได้เพราะว่าฉันใส่ส้นสูงค่ะ <laughs> ไปค่ะโพคาฮอนทัสใส่วิกสักหน่อยนะคะจะมาแบบโลนโจรแบบนี้ไม่ได้นะนี่ก็ต้องผมตรงปะผมตรงยาวสีดำแก เลิศไม่ไหว อะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือสร้อยคอแต่ว่าสร้อยคอเอาไหนดีอะอุ้ยอันนี้ดีไหมไม่ดีแฮะอันไหนโอ้อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะเลิศนะอันนี้ก็คือปังนะต้องเป็นสีแบบฟ้าๆเนาะเห็นสร้อยคอปะสร้อยคอที่แบบเป็นลูกปัดอ่ะเนี่ยมันก็ต้องสีฟ้าๆแบบเนี้ยคุณผู้ชมเลิศเลิศไม่ไหวนี่คือโพคาฮอนทัสสุดคือตอนนี้เราอยากใส่อะไรให้น้องนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่ามันโล่งไปหน่อยอ่ะอยากหาอะไรใส่ไหนเข็มขัดขอดูหน่อยอู้ได้นะได้อยู่นะเราว่ารองเท้ามันยังไม่เลิศอ่ะคุณผู้ชมเราลองเปลี่ยนหน่อยดูดีไหมเอาเป็นคู่นี้ได้อยู่ปะ ก็ได้อยู่นะหรือว่ายังไงดีอ่ะเอ๊หรือว่าเอาออก เอ๊ยยังไงเอาดีกว่าเอาดีกว่าดิฉันว่ามันแบบเข้ากับสีเข็มขัดไงมันแบบว่าดูแบบว่า ให้มันเชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับเป็นสีดำไปเลยนะคะเฮ้ยเลิศเลิศเลิศได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็เป็นแบบว่าโพคาฮอนทัสเวอร์ชันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแฟชั่นนะแก ไม่ใช่ว่าโพคาจ๋าขนาดนั้น แต่ก็โพคาจ๋าอยู่นะ เอาจริงๆ และตอนนี้ก็ถึงตาของอันวริสาเดิน ซึ่งเธอนี้มาในธีมของโพคาฮอนทัสโอ้เจ้าเก๊กบังแดดสักหน่อย โอ้โอ้แอนอะไรนั่นน่ะ โอ้เก๊กสักนิดนึงนะคะโอ้ท่านี้นี่มันปัง และเดี๋ยวคือคนนี้มันไม่กากีปะเอ๊ะ หรือดิฉันสับสนสีกากีมันต้องเป็นยังไง มันไม่น่าใช่ไหม อันนี้น่าจะครีมไหมอ่ะโอ้ยไม่ตรงธีมให้หนึ่ง คนต่อไปได้แก่คุณช็อกโกเบรด โอ้โห คนนี้มาแนวแบบหรูมากเลยอ่ะ คือมันก็กากีนะ แต่มันกากีน้อยไปไหมอ่ะ มันน้อยไปนิดนึงอ่ะ มันไม่กากีอ่ะ อ่ะ อันนี้หนักเลย <laughs> โอ้ยแม่คุณอันนี้มันสีขาว เนี่ยกากีมันต้องแบบนี้คุณผู้ชมมันต้องสีอย่างนี้คือดิฉันเข้าใจถูกไหมว่ากากีมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะเอาไปเลยค่ะอ่ะ3ละกันดิฉันไม่ค่อยแบบว่าปลื้มเท่าไหร่รู้สึกมันธรรมดาเกิน และผู้ชนะก็คือ มันกากีตรงไหนวะเนี่ย วันแรกของการไปโรงเรียนนะคะ ในรอบนี้เราจะเอาเป็น ซินโดเรลล่าก็แล้วกันนะชุดนักเรียนก็ต้องเป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะคะเอาแบบว่าใสๆไว้กระต่อน่ารักน่ารักน่ารักน่าชัง กระโปรงก็ต้องเป็นกระโปรงแบบว่านี่ไงนี่ไงนี่ไง skirt <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเน็กไทเพิ่มความเก๋นะคะ แล้วก็โรงเรียนดิฉันเนี่ยจำเป็นต้องใส่นะ มาค่ะ ถือหนังสือเพิ่มความแบบว่าเป็นเด็กเรียนสักหน่อยดีแม่อ่ะ เอาแบบเป็นลวดลายแบบสีดำให้มันดูเป็น texture กระดาษอ่ะอุ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเราถือลูกบาสดีกว่าคุณผู้ชมเขาเรียกว่าแบบกลยุทธ์สร้างความแตกต่างอะไรอย่างงี้อุ้ยรองเท้ารถอ่ะรู้สึกว่ามันจะมี item เสริมอยู่นะคะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคนี่ทุกคนโอ้โหรถคือแบบดู fashionista ไปค่ะ ปรับเป็นสีฟ้าสีที่แบบว่าซินโดเรลล่าครอบครองอ่ะคุณผู้ชม ถึงเวลากอบวางแล้วนะคะ <laughs> เราก็จะใส่สีฟ้าแบบเยอะๆเลย แต่ว่ากระโปรงเราเนี่ยจะเน้นเป็นสีขาวนะ ก็คือจะตัดฟ้าขาวเป็นแบบธีมของซินเดอเรลล่าอะไรอย่างงี้ แต่มาในลุคของการแบบไปโรงเรียนวันแรกก็ต้องเลิศก็ต้องปังไงคุณผู้ชม มาก็วางกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะไม่เอาสีชมพู เพราะว่าเราจะเอาสีฟ้า เพราะว่าซินเดอเรลล่าถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นแอเรียล <laughs> เกี่ยวไหมอะส่วนเน็กไทนะคะ เราจะเอาเป็นสีแบบว่าสีดำไปเลย เพราะว่าถ้าเป็นสีขาวนี่มันกลืนเกินไปอ่ะ สีดำดีกว่านะคะ โอ้ยตายละสะดุดรองเท้าแก้วหลุด <laughs> โอเค เราจะเอาเป็นผิวแบบเหลืองๆดีไหมเหลืองๆก็แล้วกันนะ ชมพูมันคือแบบว่าผิวแบบสวยเกิน คือตอนนี้เราไม่อยากให้เท้าเรามันโผล่อะคือตอนนี้เท้าเรามันโผล่เราอาจจะต้องใส่รองเท้าซ้อนอีกคู่หนึ่งนี่อะแล้วก็ปรับเป็นสีขาวเนียนไหมเนียนอยู่ไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เลิศเลิศปังโอ้โห นางซินเธอมันปังเธอมันเลิศแล้วก็ถือลูกบาศก์ค่ะนี่ เป็นไงคนอื่นถือหนังสือส่วนดิฉันถือลูกบาศก์ค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าจะไปแอลหนุ่มที่เล่นบาสไปเล่นด้วยกัน <laughs> สรุปผู้ชายโยนบาสใส่หัวโอ้หล่นขาดผมก็คือหล่นพอดีเลยนะคะอุ้ยทำไมไม่ระวังกับคนสวยบ้างโอเคนางซินของเรานะคะก็ต้องก้าวผมเป็นมวยขึ้นไปแล้วก็ผมสีทองอร่ามอู้หูย สวยเหลือเกินต่อไปแต่งหน้าค่ะแต่งหน้าไม่ใช่แค่แต่งละเติมละเติมตายัดลูกตาเข้าเบ้าตา สวยอยู่นะว่าไม่ได้ก็คือยังดูเป็นธีมแบบว่าซินเดอเรลล่าอยู่ปะก็ดูออกปะว่าคือซินเดอเรลล่าอะค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นในแบบว่ายุคของการไปโรงเรียนเอ้ยท่านี้นี่มันชอบจริงๆเลย <laughs> อะเลิศอันนี้คือแบบว่าความเป็นจริงสุดคือแบบการไปเรียนของแบบนักเรียนต่างชาติส่วนใหญ่อะจะเห็นตามหนังเนาะถ้าแต่งตัวประมาณเนี้ยคือแบบตามหนังเลยอะตามเล็บหนังเลยจะแนวนี้โอ้ยคนนี้เลิศนะดิฉันชอบความแบบว่าถุงเท้าเป็นลายทางอะมันดูเลิศมันดูปังอะอุ้ยปัวมากแต่ขอหักคะแนนนิดนึงคือแบบเหมือนแต่งตัวยังไม่เสร็จอะฮะเดะเดี๋ยวคุณคิดเหมือนฉันไหมคะ B1 เดี๋ยวนะเดี๋ยวสองคนนี้มาด้วยกันหรือว่าก๊อปปี้กันหรือว่ายังไงแต่คนนี้คือแบบเป็นแบบ perfect แล้วนะคะแต่ดิฉันให้3แล้วกันเพราะว่ามันซ้ำซากนิดนึงโอ้โหคนนี้คือแบบว่าเธอมันลูกคุณหนูเธอมันลูกคุณนายมากเลยคือแบบน่ารักมากเป็นนักเรียนที่น่ารักเวอร์แต่ให้3เพราะว่า4ของฉันหนูดาวเป็นลูกสกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย <laughs> แต่ว่าดาวไม่เรียนเพราะว่าดาวจะไปเล่นบาสดาวจะไปเกาะขอบสนามบาสเพื่อดูผู้ชายเฮ้ยเราชอบอันนี้คือแบบเป็นการเล่นสีที่แบบแอบกล้านิดนึงนะคือแบบมันเป็นสีที่ไม่ใช่ safe zone นะแต่แบบเฮ้ยเขาทำออกมาได้ดีและผู้ชนะก็ โอ้ เหนื่อยใจอ่ะทำไม ต้องเป็นสองคนนี้อ่ะไม่เข้าใจมาค่ะคนต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบว่าในธีมของเชียร์ลีดเดอร์ที่ฉันคิดว่าดิฉันจะเลือกมาเป็นเจ้าหญิงเทียนา ก็แบบเป็นเทียนาแบบปังๆเป็นเชียร์ลีดแบบปังๆอยู่ทีมสีเขียวค่ะ ดิฉันอยู่สีเขียวค่ะน้องๆอยู่สีอะไรกันบ้างคะแต่ว่าจะมาเป็น lead เหมือนกันไม่ได้นะคะเพราะว่า lead สีเขียวเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแล้วก็ใส่มงกุฎสีเขียวอัญมณีสีเขียวด้วยค่ะ <laughs> รอดปังไม่ไหวแค่นี้ก็ดูเป็นเทียนาแล้วอะเอาจริงๆเป็นไงสร้อยคอขอโทษทีนะคะพอดีว่าจะมาเป็น lead เหมือนกันไม่ได้เพราะว่า lead ดิฉันเนี่ยไฮโซเกินนะคะมีผ้าคลุมด้วย <laughs> มันไฮโซเกินไปไหม เอาไงดีนะ เดี๋ยวเราลองปรับเป็นสีแบบว่าสีเนื้อหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าทีน่าเนี่ยเขาจะเป็นธีมแบบว่าเขียวเนื้ออะไรอย่างงี้ป้าเดสเขาอะเฮ้ยเดี๋ยวเขามีพู่กันด้วยเหรอ เดี๋ยวดิฉันต้องใช้พู่แล้วไหมอะจะมาผ้าคลุมไม่ได้ป้าโอ๊ยตายแต่โอเคโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะคะ คือถ้าถือ2อันน่ะไม่น่าจะได้นะ ถือปนกับแบบผ้าคลุมไหล่อะไรเงี้ยไม่น่าจะรอด ดูเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้โอเคเราลองเป็นสีเขียวดูดีไหมเป็นเขียวแบบเข้มกว่าชุดเรามันอาจจะดูดีก็ได้ไม่ละไม่โอ้โห นึกว่าถือพุ่มหญ้า <laughs> ตายแล้วหนูจะเอาผักไปผัดเหรอลูกหรือว่ายังไง โอเค ดิฉันตัดสินใจแล้วดิฉันจะเอาผ้าคลุมออกนะคะ แล้วก็เอาพู่เป็นสีเหลืองแทนนี้โลดอย่าแพ้เขานะ นะนะเพราะฉันเชียร์อยู่ โอเคมาในส่วนของทรงผมนะคะของเชียร์น่าก็ต้องเป็นมวยก้าวขึ้นไปสีดำแบบนี้เลิศเลิศเชิดเชิดต่อไปก็มาแต่งหน้าให้เทียน่ากันดีกว่าค่ะ ตาเอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอคิ้วแบบตรงๆเกาหลีหน่อยอุ้ยสวยซะไม่มีเลยต่อไปก็อุ้ยอันนี้เซ็กซี่มากอะเลิศเลิศไม่ไหวอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยลองแบบให้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ตายตายตายอย่านะคะ แต่ความจริงมันตรงธีมนะคุณผู้ชมการแต่งหน้าลอยในวันแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันกีฬาสีเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าครูแต่งให้ครูแต่งลอยเกิน โอเค ตอนนี้ก็คือเลิศไม่ไหวปังอ่ะคนอะไรมันจะปังขนาดนี้อ่ะจะมาเป็นเชียร์ลีดเหมือนกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าฉันเป็นเชียร์ลีดเจ้าหญิงค่ะนี้เก๊กไปหนึ่งทีเด็กค่ะโอ้โหท่านี้ปัว ปัวสูตรถึงกับต้องแคปภาพกันเลยทีเดียวนะคะเลิศเราจะทำท่านี้นะคะ ตอนออกไปอ่ะมัวแต่เก๊กท่านะคะ ลืมใส่รองเท้า <laughs> โอเคโอเค เราจะเอาเป็นแบบนี้เลยนะคะสีดำสู้เขา เอาชัยชนะ อย่าล้นอย่าละมันนะเข้าไว้ อดทน <laughs> โอเค ใส่ต่างหูสักนิดนึงนะ สู้เขาเอาชัยชนะ อย่าล้นอย่าละมานะเข้าไว้ อดทนแล้วบีวีนให้เอาชิงเอาชัยมาให้สีเขียว ตึงตึง ลดจะมาเป็นเชียร์ลีดเหมือนกันไม่ได้เพราะว่าดิฉันเดินท่านี้ได้ค่ะมา <laughs> เดินเกียนคนอื่นเขาไปทั่วนี้ไปกันไปกันทำได้เหมือนกันไปละทำไม่ได้ละสิ ดีแดดีแดเดินวน <laughs> และเชียร์ลีดคนที่หนึ่งได้แก่สีชมพูเขียว เดี๋ยวจะมาแย่งสีเขียวฉันไม่ได้ไหม แกจะมาอย่างนี้ไม่ได้ แกเลือกทีละสีอย่าเบียดเบียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนเขาเต้นลีดกันเพลงนี้ด้วยเหรอลูกเทียน่าเขาไม่เต้นลีดกันเพลงนี้ โอ้โหโอเคเก๊กไปนะคะเนี่ยมันต้องได้5ดาวหรือไหมคะเนี่ยส่องจิตส่องใจอีกแล้วว่าจะอยู่สีเหลืองหรือว่าสีน้ำเงินกันแน่ สงสัยว่าสีนี้เขาจะงบหมดนะคะ ไม่มีงบสำหรับลีด <laughs> โอ้ยแกก็ปังเกินนะแกคือแบบว่าให้เพื่อนได้เล่นหน่อย ให้เพื่อนได้ฉายแสงหน่อยได้ไหมอะแกจะปังอะไรขนาดนั้นนะแกสีแดงอะและผู้ชนะก็คือ ไม่มีดิฉัน โอ้แต่ก็เข้าใจได้ <laughs> เสียใจอ่ะโอ้ยที่ห้าโอ้โหใจร้ายอ่ะไม่ให้เกียรติท่าเดินดิฉันเลยอ่ะแกโอ้โห โอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะถ้าอยากให้มาทำอะไรอีกหรือว่าแต่งตัวเป็นตัวละครอะไรอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ